คืนฝนพรำที่กระท่อมปลายนา เรื่องเล่าจากกล้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งกระท่อมไม้หลังน้อยที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางทุ่งนา แสงสีขาวสว่างวาบขึ้นมาเพียงชั่วพริบตา เผยให้เห็นร่างของแม่บัวที่ผวาลุกขึ้นนั่งบนที่นอน ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก ผมเองก็สะดุ้งสุดตัวเช่นกัน พายุฝนกระหน่ำลงมาราวกับฟ้าร่วงมาหลายชั่วโมงแล้ว ไฟฟ้าดับสนิทตั้งแต่หัวค่ำ ทิ้งให้เราสองคนแม่ลูกอยู่กับความมืดและเสียงคำรามของพายุ มีเพียงแสงริบหรี่จากตะเกียงน้ำมันก๊าซดวงเดียวที่ส่องสว่างอยู่กลางบ้าน กล้า แม่กลัว เสียงของแม่สั่นเครือจนผมรู้สึกได้ ผมรีบลุกจากที่นอนของตัวเองที่ปูอยู่ไม่ห่างกันนักขยับเข้าไปหาแม่บนแคร่ไม้เก่าๆ ไม่ต้องกลัวแม่ผมอยู่นี่แล้ว ผมพูดปลอบพร้อมกับเอื้อมมือไปกุมมือแม่ไว้ ความเย็นเฉียดจากปลายนิ้วของท่านทำให้ผมใจหายวาบ ผมจึงรวบมือทั้งสองข้างของแม่มากุมไว้ในอุ้งมือของผมเพื่อส่งผ่านความอบอุ่น ในวินาทีนั้นเองที่ฟ้าผ่าลงมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิมจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือน แสงสว่างจ้าอาบร่างของเราสองคน แม่บัวตกใจสุดขีดจนโผล่เข้ามากอดผมไว้แน่นตามสัญชาตญาณ ใบหน้าของแม่ซบลงที่อกผมตัวสั่นเทาเหมือนลูกนก ผมกอดตอบแม่อย่างแผ่วเบาลูบหลังปลอบโยนให้ท่านคลายกังวล แต่แล้ว ความรู้สึกบางอย่างก็เปลี่ยนไป กลิ่นหอมอ่อนๆจากเรือนผมของแม่ที่ปะปนกับกลิ่นดินจึงฝนลอยเข้าจมูก ความนุ่มนวลของร่างที่อยู่ในอ้อมแขนความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากกายสู่กาย มันไม่ใช่แค่ความรักความห่วงใยของแม่ลูกอย่างที่เคยเป็นมาตลอด จังหวะหัวใจของผมเริ่มเต้นผิดแปลกไป มันดังตึกตักจนกลัวว่าแม่จะได้ยิน และดูเหมือนแม่เองก็รับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น อ้อมกอดที่เคยสั่นเทาด้วยความกลัวบัดนี้กลับนิ่งงัน แต่ยังคงกอดผมไว้แน่นไม่ยอมคลาย เราสองคนนิ่งอยู่ในท่านั้นท่ามกลางเสียงพายุที่ยังคงเกรี้ยวกราดอยู่ภายนอก คล้ายกับว่าโลกทั้งใบมีเพียงเราสองคนที่กระท่อมปลายนาแห่งนี้ และในความมืดมิดนั้นเองเส้นบางๆที่เรียกว่าแม่กับลูกก็เริ่มเลือนลางหายไปอย่างช้าๆ ผมชื่อกล้าครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี เพิ่งกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดได้ไม่ถึงปี หลังจากที่ชีวิตในเมืองหลวงมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่วาดฝันไว้ ผมตัดสินใจทิ้งทุกอย่างแล้วกลับมาตายรังที่บ้านเกิด มาอยู่กับแม่บัว แม่ของผมที่เป็นแม่ม่ายตั้งแต่ผมยังจำความไม่ได้ด้วยซ้ำ พ่อผมเสียไปตั้งแต่ผมยังเล็กๆ แม่บัวเลยต้องเลี้ยงผมมาโตคนเดียว ท่านเป็นผู้หญิงที่สวยมากครับ แม้อายุจะล่วงเลยเข้าวัยสี่สิบต้นๆแล้ว แต่กาลเวลาก็ทำอะไรความงามของแม่ไม่ได้เลย ผิวพรรณยังผุดผ่อง รูปร่างก็ยังคงงดงามจนหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในหมู่บ้านต่างก็แอบมองแอบชื่นชมกันอยู่เสมอ ชาวบ้านแถวนี้มักจะพูดกันปากต่อปากว่าแม่บัวนี่ก็แปลก ไม่ยอมมีผัวใหม่สักที สงสัยจะห่วงลูกชาย หรือบางทีป้าสมรเจ้าแม่ข่าวสารประจำหมู่บ้านก็ชอบมาพูดกรอกหูแม่บ่อยๆเวลาเจอกันที่ตลาด บัวเอ๋ย หาพ่อใหม่ให้ไอ้กล้ามันได้แล้วมั้ง แก่ไปใครจะดูแล แต่แม่ก็ทำเพียงแค่ยิ้มรับ ไม่เคยตอบโต้อะไร การกลับมาอยู่บ้านครั้งนี้ทำให้ผมกับแม่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิมมาก จากที่เคยคุยกันผ่านโทรศัพท์อาทิตย์ละครั้งกลายเป็นว่าเราเจอกันทุกวัน กินข้าวด้วยกันทุกมื้อ ผมลงไปช่วยแม่ทำนาทำสวน จากที่ไม่เคยจับจอบจับเสียมาก่อน ตอนนี้ก็เริ่มทำเป็นทุกอย่าง เวลาเหงื่อไหลไคลย้อยอยู่กลางแดด แม่ก็จะคอยเอาน้ำเย็นๆมาให้ เอาผ้าขาวม้ามาซับเหงื่อให้ บางครั้งปลายนิ้วของแม่ที่สัมผัสโดนผิวของผมมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าบหวามในใจอย่างบอกไม่ถูก เหนื่อยไหมลูก แม่จะถามด้วยน้ำเสียงห่วงใยเสมอ แววตาที่มองมานั้นเต็มไปด้วยความรักและความเอ็นดู แต่พักหลังๆมานี้ผมเริ่มรู้สึกว่าในแววตาคู่นั้นมันมีความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะเป็นแค่ความรักของแม่ บ่อยครั้งที่เรานั่งคุยกันที่ชานเรือนตอนเย็นๆ มองดูพระอาทิตย์ตกดินที่ขอบทุ่งนา บทสนทนาของเราก็เริ่มเปลี่ยนไป จากเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องชาวบ้าน ก็กลายเป็นเรื่องของความรู้สึก เรื่องของความเหงาและเรื่องของหัวใจ กล้า อยู่ที่นี่เบื่อไหมลูก ไม่มีแสงสีเหมือนในกรุงเทพเลย วันหนึ่งแม่ก็เอ่ยขึ้นมาลอยๆ ผมหันไปมองหน้าแม่และยิ้ม ไม่เบื่อหรอกแม่ อยู่กับแม่แล้วสบายใจที่สุดแล้ว คำตอบของผมคงไปสะกิดใจอะไรบางอย่างของแม่เข้า ท่านหันมาสบตาผม ในตาคู่สวยมีน้ำคลอหน่อยหน่อย แม่ก็เหมือนกัน ตั้งแต่กล้ากลับมาบ้านเราก็ไม่เงียบเหงาอีกเลย เราสองคนต่างคนต่างเงียบไป ไม่มีใครพูดอะไรต่อ แต่สายตาที่เรามองกันมันสื่อความหมายมากมายเกินกว่าคำพูดใดๆ ผมเห็นความว้าเหว่ในแววตาของแม่ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเดียวดายมาเกือบทั้งชีวิต และในขณะเดียวกันผมก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังมองแม่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่แม่อีกต่อไป เหตุการณ์ในคืนพายุฝนผ่านพ้นไป เช้าวันใหม่ท้องฟ้ากลับมาสดใสราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับแม่กลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะสองคนต่างทำตัวไม่ถูก มีความกระอักกระอ่วนใจปนเปไปกับความรู้สึกโหยหาที่ยากจะอธิบาย เวลาที่สายตาเราเผลอสบกันก็มักจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องหลบสายตาไปก่อนเสมอ ผมพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด ลงไปทำนาทำสวนเหมือนทุกวัน แต่ในหัวมันกลับมีแต่ภาพของแม่ในอ้อมกอดคืนนั้นวนเวียนอยู่ตลอดเวลา กลิ่นกายของแม่ยังติดอยู่ที่ปลายจมูก สัมผัสอุ่นๆยังตราตรึงอยู่ในความรู้สึก ตกเย็นวันนั้น หลังจากกินข้าวเสร็จผมก็มานั่งเล่นที่เปลใต้ถุนบ้านเหมือนเคย ไม่นานแม่ก็เดินตามลงมาพร้อมกับยาหม่องขวดเล็กในมือ ปวดแม่หรือเปล่า ให้แม่นวดให้ไหม แม่พูดขึ้นทำลายความเงียบ ผมพยักหน้าเบาๆ โดยไม่กล้าสบตาแม่ ท่านเดินมานั่งข้างๆแล้วเริ่มลงมือนวดที่บ่าและไหล่ของผมอย่างแผ่วเบา สัมผัสของแม่ทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความตึงเครียดที่สะสมมาทั้งวันค่อยๆผ่อนคลายลง แต่ความตึงเครียดในใจกลับยิ่งเพิ่มทวีคูณ กล้า โกรธแม่หรือเปล่า เรื่องคืนนั้น จู่ๆแม่ก็ถามขึ้นมาเสียงเบา ผมชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับไป ผมจะโกรธแม่ได้ยังไงครับ แม่ไม่ได้ตั้งใจ มัน มันเป็นเพราะแม่กลัว ผมพลิกตัวกลับไปหาแม่ จับมือที่กำลังนวดไหล่ผมอยู่มากุมไว้ ผมรู้ครับ แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมโกหกออกไป ทั้งๆที่ในใจมันคิดไปไกลเกินกว่าจะย้อนกลับมาได้แล้ว แม่บัวมองหน้าผม ในตาคู่สวยฉ่ำวาวราวกับมีน้ำตาเอ่อคลอ แต่แม่คิดนะกล้า แม่คิด คำพูดของแม่เหมือนเป็นตัวจุดชนวนความรู้สึกทุกอย่างที่ผมพยายามเก็บซ่อนไม่ให้ระเบิดออกมา ผมไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมทำแบบนั้น ผมค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้าไปใกล้แม่ช้าๆจนปลายจมูกของเราสัมผัสกัน ผมเห็นแม่หลับตาพริ้มเหมือนเป็นการอนุญาต ผมจึงประทับริมฝีปากของตัวเองลงบนริมฝีปากของแม่อย่างแผ่วเบา มันเป็นจูบที่นุ่มนวลและอ่อนหวาน แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นมานานแสนนาน เราสองคนผละออกจากกันช้าๆ ต่างคนต่างหอบหายใจเบาๆ แม่บัวไม่พูดอะไร มีเพียงหยดน้ำตาที่ไหลรินลงมาอาบแก้ม ผมเอื้อมนิ้วไปเช็ดน้ำตาให้ท่านอย่างเบามือ อย่าร้องไห้สิแม่ แม่ไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจ แต่แม่ดีใจ คืนนั้น หลังจากที่เราต่างเปิดเผยความรู้สึกในใจให้กันและกันได้รับรู้แล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เราไม่ได้พูดกันตรงๆว่าสถานะของเราคืออะไร แต่การกระทำมันบ่งบอกทุกอย่าง เรากลายเป็นคู่รักที่ต้องหลบหลบซ่อนๆอยู่ในบ้านของตัวเอง ทุกคืนหลังจากที่กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมานั่งคุยกันที่ชานเรือนเหมือนเดิม แต่บทสนทนาและภาษากายของเรามันลึกซึ้งกว่านั้นมาก เรื่องราวของเราเริ่มเป็นที่สังเกตของชาวบ้าน โดยเฉพาะป้าสมรที่บ้านอยู่ติดกัน แกมักจะแอบมองมาที่บ้านเราบ่อยๆ แล้วเอาไปพูดต่อจนสนุกปาก นี่พวกแกเห็นเหมือนฉันไหม ว่าไอ้บัวกับไอ้กล้าลูกชายมันน่ะ เดี๋ยวนี้ตัวติดกันแจเลยนะยะ มองตากันแต่ละทีนี่หวานเยิ้มเชียว ผิดธรรมชาติของแม่ลูกเขา เสียงนินทาพวกนั้นดังมาเข้าหูเราอยู่บ่อยๆ แต่เราก็เลือกที่จะไม่สนใจ เพราะโลกของเราตอนนี้มีแค่เราสองคนเท่านั้น กระท่อมปลายนาที่เคยเงียบเหงากลับกลายเป็นสวรรค์ของเราสองคน ที่เราสามารถแสดงความรักให้แก่กันได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องแคร์สายตาใคร ทุกค่ำคืนใต้แสงตะเกียงดวงน้อย เรื่องราวความรักที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ ความสัมพันธ์ของเรามันลึกซึ้งเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจได้ มันคือความรักความผูกพันความเหงาและความโหยหาที่หลอมรวมกันจนกลายเป็นหนึ่งเดียว เราต่างเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายให้แก่กันและกัน และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเราสองคนแม่ลูก ที่กระท่อมปลายนาแห่งนี้